เอาต้องข่อยก่อนแล้วเนาะข่อยเป็นเจ้าของที่บ่ได้
แม่ก่อน
เอาก่อนลูก
ศาสตร์แห่ง
จะเดินตามตูน
จักรีภูมิพล สู่ไพร่ฟ้ามาเป็นผลิตผลสร้างคน
กล้วยน้ำว้านะพ่อเนาะ
สร้าง
กล้วยน้ำว้าผมว่าดีที่สุดก็คือกล้วยน้ำว้า เนาะจะกล้วยอะไรก็แล้วแต่นะเพราะว่าไหมท้ายที่สุดแล้ว
เกลียวศาสตร์พระราชา
จ้านางประคองแววโคกสูงค่ะตำบลหนองนาแซงอำเภอเมืองชัยภูมิบ้านโนนสมบูรณ์เด้อค่ะ เห็นในทีวีแต่ว่าอยากทำบ่รู้ว่าจะเฮ็ดจังได พอดีมีพัฒนากรมาชวนก็เลยเข้าร่วมโครงการขนาดสามไร่จ้ะ อันดับแรกปลูกต้นไม้ก่อนต้นไม้ป่า
สามอย่าง
สามอย่าง
ประโยชน์สี่อย่าง
ประโยชน์สี่อย่าง ปลูกซักปลูกกล้วยปลูกผลไม้ปลูกผัก ตำเตี้ยเลี่ยดินปลูกทุกอย่าง
ทดลองที่ว่ามีโคกหนองนาอยู่แปลงหนึ่งที่น้ำไม่ท่วม
เออเออ
ก็อยากทำแบบเขาแต่มันยังกันไม่ได้
เออ เห็นว่าเขาทำระบบธนาคารน้ำใต้ดิน
ไม่เอาหัวอาหาร
ระบบ บริหาร
อันนั้นผมยังไม่ได้ทำ
เออ
ผมเก็บไอ้พวกขวดพวกอะไรไว้อยู่
เออ
ไม่เอาหัวอาหารมาลองหว่านให้ท่านนาย
เออ
ตามรอยเบื้องพระยุคลบาท ศาสตร์แห่งองค์จักรีภูมิพล สู่ไพร่ฟ้ามาเป็นผลิตผลสร้างคน
มาท่านพนักงาน มันก็จะมา จะมา
เดี๋ยวมาหน่อย
เช้านี้ให้ยังยังเนาะสายเนี่ยเออเดี๋ยวก็นี่มาแล้วเริ่มมาแล้ว
ยัง ตัวนี้เป็นกิโลเนาะปลา ปลาตะเพียนเนี่ยไม่รู้มาไง
มันมาจากตอนน้ำท่วม
จะทำให้เลี้ยงแหน
เนี่ย
อันนี้นะครับ จะเลี้ยงแหน
อ๋อนี่จะเลี้ยงแหน
ครับจะ
เพื่อเพื่อให้มันมาเป็น
มาปู
เพื่อมาเป็นอาหารไก่
ครับอาหารไก่อาหารป่า
เออ
แล้วถ้าน้ำท่วมมันก็จะกระจายอยู่แถวนี้แหละ
อ่าอ๋อแหนเนี่ยนะ
ครับ
ดูจาก YouTube อีกแล้ว เก่งอ่ะ อันนี้เขาเรียกผัก
แม่เลยบอกว่ามันไม่ได้เถียงกัน
เออ
ขนาด
มีแต่พุ่งขึ้นหมดเลย
โอ้ยยังน่ะใช่หัวมันน่ะไม่ได้เถียงกัน
เนาะ ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างนี่แหละตามหลักสูตรเขาเลยแหละ
หิวเลยนะมันยังไม่ได้ขุนเลยเนี่ย
เอ๊ะมันไข่ตอนมันไข่ตอนสายๆไหมแม่
ครับ
เนาะเนาะเนี่ยมันจะเริ่ม
มันเริ่มไข่แต่มันยังไม่ได้กินอาหาร
นี่
เลี้ยงไก่บ้านเอาไว้ต้ม
<laughs> เวลาแขกมา อ่า
มันชอบกินครับมันชอบกิน
เอามากินแหนแดงเนี่ยเหรอ
ถ้าเอาแต่หัวอาหารนะกินไม่กินตรงนี้ทำไมมีเนื้อแดงอ่ะ เนี่ยไก่บ้านเอาไว้ต้ม
เออไอตัวนี้เก่งไว้กินข้างบน ของด้วย
เวลาแขกมา
เอามาได้เข้ากล้องด้วยกันเออแม่มา
เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท
นี่หนึ่งฟองแล้วเช้านี้ โอเค นี่นี่เอามาหนึ่งฟอง
กำลังไข่ นายอำเภอเก็บมาหน่อยเดี๋ยว
ต้องเอาแหนแดงมาจากที่ไหนอะครับ
ก็
เนี่ยถ้าเป็นแบบนี้นะ
อ้าว
อันนี้
อ้าว
อันนี้เล็กๆเราก็
เพื่อ
อ้าว
ถ้ามันเต็มแล้วมันทับกัน มันทับกันอ๋อจะมัน มันก่อกันปุ๊บนี่มัน
เออ อย่าให้มันกอดกันก่อนเขาว่าอย่างเงี้ยให้มันกระจายก่อนแม่บอกว่าอย่างนี้เออเป็นเทคนิคนะผมว่าอันนี้เขาเรียกภูมิปัญญาชาวบ้าน
ตาย ก็สวัสดีครับ ผม นายเพิ่มศักดิ์แววโคกสูง เป็นสามีของเจ้าของที่ ก็ทำนาทำไร่ไปเรื่อยๆนั่นแหละ แต่ต่อมาก็ น้ำมันท่วมบ่อยครับ พอถึงหน้าแล้งก็แล้งแล้งแล้งไม่มีน้ำจะรดต้นไม้เลย ก็เลย คิดอย่างไรเนาะจะได้น้ำได้ท่าเพราะน้ำนี่เป็นหัวใจสำคัญในการ
ทำเกษตร
ทำนะครับด้านการเกษตร พัฒนากร
นั่นแนะนำ
เขามาแนะนำก็ได้ขุด ขุดบ่อบ่อน้ำ แล้วก็คลองใส่ไก่
ของแก้ไข
นะครับ ก็ น้ำที่ใช้ทำไปปีนึงแล้วเนี่ย
ขอ
ที่ใช่มันจะพอปีพอดี นะครับ สุดปีพอดีเลยมันก็เป็นที่น่าพอใจอย่างยิ่งนะครับเพราะ ทำอะไรก็ทำได้
วันนี้นายอำเภอเมืองชัยภูมินะครับพร้อมท่านพนักงานอำเภอก็ได้ลงพื้นที่ ต้นแบบของโครงการโคกหนองนาโมเดลซึ่งถือว่าเป็น แปลงที่ มีการขับเคลื่อนอย่างเป็นรูปธรรมแล้วก็ต่อเนื่องแล้วก็รวมทั้งขยายผลด้วยซึ่งตรงนี้นายอำเภอขอชื่นชมนะครับขอชื่นชมแปลงต้นแบบของในเขตตำบลหนองนาแซงซึ่งมีการขยายออกไปจากเดิมเนี่ยเราเป็นแปลงแค่สามไร่ แล้วขณะนี้เราสามารถที่จะต่อยอดเป็นห้าไร่ไม่ได้ขอความช่วยเหลือจากทางราชการเลยนะฮะซึ่งฝ่ายราชการเราถึงแม้จะไม่ได้รับการร้องขอเรื่องงบประมาณอะไรต่างๆแต่เราก็พร้อมที่จะสนับสนุนในเรื่องของวิชาการ แล้วก็ในส่วนที่ทางราชการในระดับอำเภอระดับจังหวัด ที่จะสนับสนุนได้ก็ยินดีซึ่งเมื่อกี้ทราบจากคุณพ่อว่าครบปีละเดี๋ยวจะทำให้ครบตามวงรอบวงโคจร เนาะวงรอบของการขับเคลื่อนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงเราสุดท้ายแล้วเนี่ยได้ทราบจากคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวเนี้ยเมื่อก่อนเข้าโรงพยาบาลเที่ยวเข้าเที่ยวออกอยู่ตลอดเวลา
ครับ
บ่อย
แต่เดี๋ยวนี้ท่านสามารถการันตีได้เลยว่าสุขภาพดีขึ้น
เดินอ้อมได้ เดินอ้อมสวนได้
อ่าเดินอ้อมสวนได้เดินไป ให้อาหารปลาได้อย่างมีความสุข ไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลแล้วก็ว่าได้ตอนนี้เนาะ
ไม่ไปแล้ว
ซึ่งผมถือว่าประสบความสำเร็จจริงๆโดยเฉพาะโครงการนี้นะฮะก็ขอเป็นกำลังใจแล้วก็ให้หมู่บ้านอื่นๆตำบลอื่นๆนะท่านกำนันเนาะได้เข้ามาดูงานแล้วก็ศึกษา แล้วก็ต่อยอดในเรื่องของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้ประสบความสำเร็จ
เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับพี่น้อง โดยเฉพาะพี่น้องชาวอำเภอเมืองก็ได้มาศึกษาดูงานตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นนโยบายของท่านนายอำเภอที่อยากจะให้ทุกคนมาเรียนรู้ แล้วก็ทางท่านกำนันประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ก็
ไม่ค่ะ
ให้การสนับสนุนนะครับที่จะ
ครับครับสวัสดีครับ
กระจายความรู้ส่วนนี้ไปออกทุกหมู่บ้านทุกชุมชนในเขตอำเภอเมืองนะครับ ก็ก็เป็นแผนของท่านนายอำเภอจะให้ตรงนี้เป็นศูนย์เรียนรู้ในระดับอำเภอแล้วก็ขยายผลไปสู่ทุกครัวเรือนของอำเภอเมืองชัยภูมิครับ
ขอขอบคุณนะครับ พัฒนาชุมชนอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับที่ได้กรุณาสงเคราะห์ นำโครงการนำงบประมาณมาลงให้นะครับก็ขอขอบคุณอย่างมากนะครับที่ได้อนุเคราะห์นะครับก็ทำให้ผมได้มีอยู่มีกิน
อืม
ชีวิตก็คงจะยั่งยืนนะครับจะทำไปเรื่อยๆนะครับ อย่างที่ รายการที่เก้า ท่านพูดไว้นะครับ เดินทีละก้าว กินข้าวทีละคำ ทำทีละอย่าง ผมก็เอาศาสตร์นี้แหละครับ มาเดินตามรอยพ่อ ครับขอบคุณครับ
สองมือเราจะก่อหัวใจเราจะเกี่ยวประสาน